จำเธอได้มั้ย มิ้ง ศวภัทร อดีตแฟนพระเอกดัง หน้าล่าสุดสวยมาก หากยังจำกันได้กับแฮชแท็กร้อนเมื่อปี 2561 กับประเด็นร้อนที่ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งในทวิตเตอร์อยู่หลายวัน มิ้ง ศวภัทร อดีตแฟนเก่าของพระเอกหนุ่มที่เคยเป็นข่าวก่อนหน้านี้ ล่าสุดบอกเลย สวยฉ่ำเกาหลี หลังบินไปแดนกิมจิดินแดนศัลยกรรม ล่าสุดใบหน้าเข้าที่สวยจนจำแทบไม่ได้ โดยล่าสุด 20 สิงหาคม 2565 มิ้ง เธอได้โพสต์ภาพหน้าของตัวเอง อัปเดตจมูกใหม่ และก็ดูเหมือนว่าจะเริ่มเข้าที่เข้าทางดีแล้ว ทำให้ใบหน้าของเธอในตอนนี้ดูสวย เมื่อมองจากมุมข้าง จมูกก็ดูพุ่งสุดๆ หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิ สวยอลัง สวยขึ้นอีกแล้ว ยุบไวมาก สวยสวย สวยแบบตะโกนมาก